ยืนยันฝนเข้าไทย 30 จังหวัด 100% ลุ้นพายุดีเปรสชันในพื้นที่ทะเลจีนใต้จะทำฝนเข้าไทยอีก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน มาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดตลักษณะอากาศตั้งแต่ 11 มิถุนายน จนถึง 14 มิถุนายน ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอฝากทุกๆคนฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 มิถุนายน โดยในช่วงวันที่ 11 จนถึง 12 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมไทยด้วยกำลังแรง แต่เราสังเกตนะครับว่าในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมรสุมอ่อนลงไป เพราะว่าหัวเกาะสุมาตราเป็นตัวปิดกั้นความชื้นเอาไว้ไม่ให้ผ่านพื้นที่ภาคใต้ สำหรับไทยตอนบน ในช่วงวันที่ 11 จนถึง 12 ก็จะมีร่องมรสุมขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือ อีสานบน และพื้นที่ภาคกลางตอนบน เราสังเกตว่าในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือลงมา มาพบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ขึ้นไป ระหว่างนั้นแหละครับก็คือร่องมรสุมที่พาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนืออีสานบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ดังนั้นเนี่ยภาคใต้ตอนล่างการเกิดฝนในช่วงวันที่ 11 จนถึง 12 แนวโน้มลดลง ส่วนภาคใต้ตอนบนก็จะมีฝนตกมากกว่าภาคใต้ตอนล่าง ส่วนไทยตอนบนก็จะมีร่องมรสุมเข้ามามีบทบาทกับไทยเรามากขึ้น มีโอกาสมีฝนตกได้หลายพื้นที่ เน้นตั้งแต่ตอนบ่ายแก่ๆนะครับ ไปจนถึงตอนค่ำตอนดึกเนี่ยเสี่ยงมาก ส่วนในวันที่ 13 จนถึง 14 มิถุนายน ตัวของพายุดีเปรสชันในพื้นที่ทะเลจีนใต้ เขาก็จะพัฒนาตัวนะครับจากพายุดีเปรสชันเป็นพายุโซนร้อน ขอบของพายุด้านซ้ายเนี่ยก็จะส่งผลต่ออีสานฝั่งตะวันออกทันที และในวันที่ 13 กับ 14 อีสานฝั่งตะวันออกต้องระวัง เพราะฝนจากขอบของพายุจะไหลเข้ามาปกคลุมในพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก ตามลม 500 นั่นเองครับ สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ก็จะมีฝนตกจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่วิ่งตัดพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ตวัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลอันดามัน แล้วพัดยกไปเลี้ยงตัวของร่องมรสุมในพื้นที่ภาคเหนือ มากไปกว่านั้นในช่วงวันที่ 13 กับ 14 มรสุมเขาแรงมากๆใช่ไหมครับ เพราะว่าพายุในพื้นที่ทะเลจีนใต้เขาดึงไปค่อนข้างแรง มรสุมจะปะทะกับภูเขาในพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคกลาง ดังนั้นฝนในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกแถบจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดแม่ฮ่องสอน เสี่ยงนะครับ มีฝนตกหนักได้ สำหรับอีสานบน ก็จะมีฝนตกตามหน้าเขาเช่นเดียวกัน เมื่อมรสุมปะทะกับภูเขาสูงอย่างเทือกเขาอันนัม ก็จะเกิดการยกตัวของฝนทันทีต้องระวังนะครับมีฝนตกได้บางพื้นที่ ซึ่งเมื่อตัวของพายุนะครับเขาขยับขึ้นไปในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 13 ตอนบ่าย ตัวของร่องมรสุมก็จะขยับตามตัวของพายุ ดังนั้นในวันที่ 14 ร่องมรสุมก็จะขยับออกจากไทยเพราะตัวของพายุขึ้นฝั่งในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้นั่นเองดังนั้นฝนก็จะเบาลงในวันที่ 14 นะครับซึ่งเรามาดูปริมาณน้ำฝนนะครับตั้งแต่วันที่ 11 จนถึง 14 มิถุนายน โดยในวันที่ 11 พื้นที่ภาคใต้ฝนลดลงไปอย่างชัดเจนตามที่ผมบอกไปนะครับอาจจะมีบ้างในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนไทยตอนบนสังเกตว่ามีสีฟ้าปกคลุมเป็นส่วนใหญ่และสีค่อนข้างเข้มในพื้นที่อีสานตอนล่าง แถบจังหวัดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ มีอัตราการพัดยกของลมมรสุมค่อนข้างสูงดังนั้นฝนตกค่อนข้างดี ส่วนภาคตะวันออกก็เหมือนกันนะครับมีฝนตกในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดค่อนข้างหนักดูตามสีเป็นสีเหลืองสีส้ม ส่วนพื้นที่ด้านตะวันตกก็มีฝนตกได้ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิแม่สอดจังหวัดตาก สำหรับภาคเหนืออยู่ในแนวร่องมรสุมมีฝนตกได้ทุกพื้นที่ ส่วนปริมาณฝนก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางไม่หนักมากประมาณ 40-60% ส่วนอีสานก็อยู่ประมาณ 60-70% ภาคตะวันออกภาคกลางมีฝนตกประมาณ 40-70% เน้นภาคตะวันออกมากกว่าภาคกลางนะครับ ส่วนภาคใต้ฝนตก 70% ในวันที่ 11 นะครับ สำหรับ 12 มิถุนายนภาคใต้ฝนตก 70% อีสานมีฝนตกหนักนะครับประมาณ 70% ภาคตะวันออกก็มีฝนตกประมาณ 60-70% ในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดต้องระวังเป็นพิเศษ ส่วนภาคกลางนะครับก็มีฝนตกประมาณ 40-60% ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็มีฝนตกคล้ายๆกันเลยกับพื้นที่ภาคกลางแต่มากกว่านิดหน่อยนะครับประมาณ 60% ซึ่งอีสานฝั่งตะวันออกนะครับเริ่มจะได้รับผลกระทบจากขอบด้านซ้ายของพายุ ส่วน 13 มิถุนายนก็มีฝนตกได้บ้างในพื้นที่ภาคใต้บางส่วนแต่บอกเลยว่าน้อยมากประมาณ 30% ภาคตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดชลบุรีระยองประมาณ 60-70% ภาคกลางก็มีฝนตกประมาณ 40-60% ในจังหวัดอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสามโคกปากเกร็ดกรุงเทพและปริมณฑลนะครับส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกได้ประมาณ 40-60% ในจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยวังชิ้น จังหวัดแพร่บ้านโอยเทศบาลเมืองน่านซึ่งภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับแถบจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิราชบุรีเพชรบุรีเพราะว่ามรสุมปะทะกับภูเขาและยกตัวเป็นฝนสุดท้าย 14 มิถุนายนการเกิดฝนโดยรวมลดลงไปตามที่ผมบอกนะครับเพราะว่าตัวของพายุเขาขึ้นฝั่งในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ดังนั้นเขาก็จะดึงร่องมรสุมไปด้วย รวมถึงเมื่อพายุขึ้นฝั่งพายุเขาก็จะอ่อนกำลังลงการเหนี่ยวนำมรสุมเขาก็จะอ่อนไปด้วยดังนั้นฝนก็จะเบาลงในวันที่ 14 อาจจะมีบ้างในพื้นที่ภาคกลางประมาณ 40-60% ตกหนักแถบจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีทองผาภูมิอุ้มผางอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับภาคตะวันออกก็มีฝนตก 60% ในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดอำเภอแกลงจุมแสงโป่งน้ำร้อนสอยดาวระยองปลวกแดงหนองใหญ่มีฝนตกนะครับ 60% รวมถึงจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ภาคเหนือก็มีฝนตกประมาณ 60% บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเชียงดาว แม่แจ่มลำปางวังชิ้นจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์สวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรจังหวัดตากนครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์ส่วนอีสานฝนเบาลงไปค่อนข้างเยอะเหลือประมาณ 40 ตกบริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคาย พรเจริญศรีสงคราม วานรนิวาสบ้านทุ่ง บ้านโพนทันบ้านเชียงสกลนครนครพนม ดังนั้นนะครับในวันที่ 14 ฝนก็จะลดลงโดยทั่วไป สรุปว่า 11 ถึง 14 ภาคใต้ไทยตอนบนฝนจะไปหนักเนี่ยในช่วงวันที่ 12 กับ 13 แต่ 11 ก็ยังตกหนัก ส่วน 14 ฝนจะเบาลงโดยทั่วไปเพราะร่องขยับพายุอ่อนกำลังฝนก็จะเบาลงและไม่มีตัวเหนี่ยวนำมรสุมดังนั้นมรสุมก็จะอ่อนลงตามไปด้วยในวันที่ 14 สำหรับการเคลื่อนตัวของพายุนะครับล่าสุดเนี่ยอัปเดตแล้วจากซูมเฮิร์ตบอกว่าในวันที่ 10 มิถุนายนพัฒนาตัวเป็นพายุดีเพรสชันหลังจากนั้นก็จะพัฒนาตัวอย่างต่อเนื่องเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงในวันที่ 12 เวลาประมาณตอนค่ำ ส่วนในวันที่ 13 ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่เกาะไหหลำแล้วอ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อน ส่วน 14 มิถุนายนก็จะขึ้นฝั่งในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ 15 มิถุนายนอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ ย้ำว่าพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ไทยนะครับ สวัสดีครับ